จัดวางขดลวดสปริง ยืดปลายด้านหนึ่งของสปริงให้ตรึงอยู่กับที่ จากนั้นดึงปลายสปริงอีกข้างหนึ่งให้ยืดแล้วสะบัดปลายอีกด้านหนึ่งในแนวระดับซ้ายขวา เพื่อสร้างคลื่น ทำซ้ำแต่เปลี่ยนเป็นการดึงและดันปลายสปริงหนึ่งครั้งเพื่อสร้างคลื่น สรุปผลการทดลอง คลื่นสะท้อนเมื่อคลื่นเคลื่อนที่ไปชนกับปลายของขดลวดสปริงคลื่นจะสะท้อนกลับมาในทิศทางตรงกันข้ามกับคลื่นที่ตกกระทบ การสะท้อนเมื่อคลื่นสะท้อนจะมีทิศทางการเคลื่อนที่เปลี่ยนไปแต่ความถี่และแอมพลิจูดจะยังคงเดิม